หยุดพายทำไมหรือ
แล้วเจ้าอยากไปที่ใดเล่า
ข้าไม่มีที่ไปแล้ว ถ้ากลับไปเรือนพ่อกับแม่ก็คงไม่แคล้วต้องเจอไกรทองอีก
เจ้ายังมีอีกที่หนึ่ง ถ้ำใต้น้ำ ที่เราเคยคุยกันไว้ยังไงล่ะ
แต่ข้าไม่มีค่าจ้างให้เจ้า นี่เป็นของมีค่าสิ่งเดียวที่ข้ามีติดตัวอยู่ตอนนี้ มันสำคัญกับข้ามาก แต่ถ้าทำให้ข้าได้กลับไปถ้ำทอง ได้ใกล้ชิดกับคนรักของข้า ข้าก็ยอมให้เจ้าเป็นค่าตอบแทน
ข้าไม่ต้องการ
เราเจ้าต้องการอะไร
หัวใจของเจ้ายังไงเล่า
นี่เจ้า ที่แท้เจ้าคิดอย่างนี้เองหรือ เจ้าหลอกข้ามากลางน้ำเพราะคิดอกุศลกับข้า
<laughs> ข้าคิดเป็นกุศลต่างหากล่ะ ถ้าเราไม่มีกุศลผลบุญต่อกัน จะมาเจอกันได้เยี่ยงไรเล่า
เจ้าอย่าหวังเลย คนอย่างข้ายอมตายดีกว่าถูกหมิ่นศักดิ์ศรี
ตะเภาทอง
เจ้า เป็นเจ้าจริงๆด้วย ชาละวัน
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง